วันนี้เด็กเขาตื่นสายครับ สว่างโร่เชียว ยังคงนอนชิวๆหลับสบายอยู่เลยครับทุกคน
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock.
ก็อย่างว่าแหละครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยช่วงกลางวันเขาใช้พลังงานเยอะ พอได้หลับก็เลยขอหลับแบบเยอะๆนานๆหน่อย
When the bough breaks, the cradle will fall.
แรงของคุณส้มจุกเนี่ย เขาจะได้กลับมาครับ
But mother will catch you, cradle and all.
พอตื่นขึ้นมาก็ได้เวลามาซ่าต่อครับทุกคน ดูๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างสดใสแล้วก็ร่าเริงมากๆเลยนะครับ กินอิ่มนอนหลับก็อย่างนี้แหละครับ พอตื่นมาหน้าตาก็เลยค่อนข้างสวยและก็น่ารักแบบนี้ พี่แอดจ๋าไม่ต้องโยงอะไรให้มั่วและวุ่นวายขนาดนั้นเลยค่ะ มีนาสวยแล้วก็น่ารักมาแต่ไหนแต่ไร ถ้าอดหลับอดนอนก็ยังสวยอยู่ค่ะ เหรอคะ ค่ะ ส้มจุกวันนี้หนูจะเล่นอะไรล่ะลูก จะมีอะไรมาโชว์พี่แอดและแม่ๆอีกหรือเปล่าล่ะคะ พี่แอด วันนี้ส้มจุกไม่ค่อยจะไหวเลยค่ะ เมื่อวานโดนพี่กระมังตีหัวไปตั้งหลายรอบเนี่ย ใจร้ายกับมีนามากๆเลย ไม่ออมแรงให้น้องสาวที่แสนสวยเลยค่ะ อ้าว ก็ตัวเองเนี่ยไปบี้พี่เขาก่อนนี่นา พี่แอด มีนาเล่นแบบนี้กับพี่เขามาตั้งแต่เด็กเลยนะ โตแล้วก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมสิคะ ใช่ไหมล่ะคะพี่แอดจ๋า ตอนนั้นตอนที่เธอยังเด็ก ตอนที่เธอเหยียบกระมังใบนี้เนี่ย น้ำหนักเธอแค่ร้อยนิดๆนะครับ ไหวอยู่ แต่ตอนนี้ดูสิครับ น้ำหนักเธอ สามร้อยกว่าโลจะไปสี่โลแล้วนะเธอน่ะ มีนา พี่แอดน่ะมั่ว ไม่มีหลักฐานเอาอะไรมาพูดเหรอคะ เออ นั่นสินะ แบบนี้พี่ก็ปลักปลำหนูนะสิ ไม่ถูกต้องพี่ขอโทษก็แล้วกัน เดี๋ยวรอชั่งน้ำหนักก่อนแล้วเราไม่ค่อยคุยกันใหม่ วันนี้ยกเวลาที่มีอยู่ไปทำกิจกรรมอื่นๆก่อน มีนาไปเล่นกับพี่บอลให้สนุกเลยค่ะ อย่าลืม save บอลด้วยนะ เดี๋ยวพังเดี๋ยวแตกอดเล่นจะยุ่งเลยนะ พี่หมอโบนัสเนี่ยเขาจะดุเอาเบิกบ่อยเหลือเกิน ถึงจะดุแค่ทำหน้าเศร้าๆเหมือนช้างหมดหวังในชีวิต พี่หมอโบนัสก็รีบวิ่งไปเอามาให้ใหม่แล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าครั้งที่แล้วก็ทำแบบนี้ จะเหลือเหรอคะพี่แอด มีนาเนี่ยต้องฉลาดเจ้าเล่ห์เพทุกบาย ต้องให้เหมือนพี่แอดทุกอย่างเลยค่ะ อุ๊ย ใครสอนให้เธอพูดเนี่ย สำหรับกิจกรรมวันนี้ของมีนาเบาๆหน่อยนึงนะครับ พักๆบ้าง หลายวันแล้ววันนี้เนี่ยอากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนครับ เด็กก็เลยซนนิดหน่อยครับ ตอนนี้เนี่ยอาบน้ำกับแม่แสนดีอยู่ อย่างมีความสุขมากๆเลยครับ เพราะว่าอาบน้ำแล้วเนี่ยร่างกายของเขาทั้งสองเนี่ยจะสดชื่นมากๆ เด็กเขาก็เลยไม่วิ่งซนอะไรเลยครับ อาบน้ำเสร็จอย่างง่ายดายมากๆ เก่งมากเลยครับมีนา ขอบคุณหมอลุงควานพี่ควานและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ดูแลน้องด้วยความรักและความเอาใจใส่ ขอบคุณพี่ต้าครับ ที่ส่งมอบความสุขให้ดูในทุกวัน ขอบคุณมากๆครับ